รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ยังคงศรัทธาไม่เลือน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรค่ะ เราพบกันทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางโมเดิร์นไนน์ทีวีกับดิฉันขวัญชนกเจริญพกุไพศาลค่ะ คุณผู้ชมคะมังคุดนั้นไม่เพียงแต่จะเป็นผลไม้ที่คนไทยส่วนใหญ่ชื่นชอบนะคะ แต่ว่าสำหรับชาวต่างชาติแล้วก็นิยมรับประทานเช่นเดียวกันค่ะ โดยเฉพาะในช่วงของเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมของทุกปีนะคะ ก็จะมีผลไม้หลากหลายชนิดออกสู่ตลาดทั้งในแล้วก็ต่างประเทศด้วยค่ะ ซึ่งก็รวมไปถึงมังคุดด้วยนะคะ แต่ว่าการส่งออกมังคุดนั้นดูจะมีข้อจำกัดในหลายด้านเลยค่ะ ที่ทำให้การส่งออกนั้นไม่สามารถที่จะเข้าถึงผู้บริโภคได้อย่างเต็มที่นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยค่ะ เรื่องของการรักษาความสดและคุณภาพของมังคุดค่ะ ซึ่งนี่แหละค่ะถือเป็นความก้าวหน้าของงานวิจัยที่เราจะมาบอกเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะคะ ซึ่งนอกจากจะช่วยลดความเสียหายของมังคุดได้แล้วนะคะ ก็ยังช่วยในการกระจายผลผลิตให้ไปถึงผู้บริโภคได้อย่างทั่วถึงมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวติดตามเรื่องนี้กันได้นะคะ ในช่วงของงานวิจัยสู่ไร่นาค่ะ แต่ว่าช่วงแรกของรายการวันนี้นะคะ ไปพบกับช่วงของสืบสานพระราชปณิธานเจ้าฟ้ากันก่อนค่ะ สวนปาล์มน้ำมันที่เห็นอยู่นี้มิใช่สวนปาล์มน้ำมันที่อยู่ทางภาคใต้นะคะ หากแต่เป็นปาล์มน้ำมันที่ปลูกอยู่ในพื้นที่โครงการแปลงสาธิตเกษตรผสมผสาน ตำบลบึงชำอ้อ อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่แห่งหนึ่งที่ได้สนองงานในพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยจัดทำเป็นแปลงสาธิตด้านการเกษตรที่เน้นการทำนา และดำเนินการทดสอบการปลูกปาล์มน้ำมัน เพื่อทดแทนสวนส้มที่เสียหาย เนื่องจากแต่เดิมพื้นที่อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีแห่งนี้ เคยเป็นพื้นที่สวนส้มอันมีชื่อของทุ่งรังสิตนะคะ แต่ว่าในปี สองพันห้าร้ สามสิบแปด ชาวสวนส้มได้ประสบกับปัญหาโรครากเน่าระบาดทำให้พื้นที่หลายแห่งในอำเภอหนองเสือกลายเป็นสวนส้มร้างค่ะ
เริ่มแรกนะครับเกษตรกรได้ปลูกกันในแถบนี้นะคือคือส้มนะฮะทีนี้มันก็เกิดวิกฤตนะฮะเลยก็เปลี่ยนมาเป็นการปลูกพืชแทนอื่นแทนทดแทนคือปาล์มแล้วก็ผักแล้วก็ข้าวไม้ผลนะฮะแล้วก็พอปีสี่ สี่แปดนะครับผมได้กรมวิชาการนะฮะได้เข้ามาดูแลนะครับผมก็ดูแลเรื่อยมาจนถึงปีห้าสิบนะครับทางมูลนิธิชัยพัฒนาได้ดึงมาทำเองนะครับผมโดยกรมวิชาการก็จะเป็นพี่เลี้ยงอยู่ดีนะฮะในด้านพืชนะครับได้แบ่งกิจกรรมหลายๆกิจกรรมนะครับผมก็มีกิจกรรมพืชสวนนะครับได้แก่นะฮะสวนปาล์ม สวนไม้ผลก็คือเป็นพวกฝรั่ง ฮะพวกกระท้อนอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็เป็นพืชผักพืชผักก็ได้แก่เป็นพวกผักกินใบและกินผลนะฮะแล้วก็เป็นข้าวฮะทำข้าวนะฮะอยู่ประมาณเก้าไร่นะฮะ
นอกจากจะเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำกับเจ้าหน้าที่ของโครงการแล้วนะคะ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรปทุมธานียังได้ทำการศึกษาและอนุรักษ์กระจับซึ่งเป็นพืชน้ำที่ใกล้จะสูญพันธุ์โดยปลูกอนุรักษ์ในพื้นที่โครงการพร้อมทั้งแปรรูปเป็นอาหารชนิดต่างๆค่ะและยังมีการแนะนำเทคโนโลยีทางการเกษตรที่กรมวิชาการเกษตรได้วิจัยมาปรับใช้ในพื้นที่ของโครงการด้วยนะคะเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ได้อีกทางหนึ่งค่ะ
ในกรณีที่มีปัญหาเรื่องโรคแมลงศัตรูพืชระบาดนะคะ ตรงนี้นี่เราได้เข้ามาแนะนำอย่างยกตัวอย่างเช่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ได้มีหนอนหน้าแมวระบาดนะคะ เราได้ดำเนินการใช้สารชีวพันธุ์นะคะ ได้แก่ แบคทีเรียชื่อบาซิลลัสทูรินเยนซิสนะคะ ฉีดพ่นนะคะ ได้รับผลที่ดีอะค่ะ ก็คือหนอน ถูกทำลายนะคะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำให้ไม่มีการระบาดต่อในไม้ผลนะคะ ก็จะมีฝรั่งพันธุ์กิมจูนะคะ ก็จะถูกหนอนแมลงวันผลไม้ทำลายนะคะ เราก็ได้ให้คำแนะนำโดยการใช้สารล่อนะคะ หรือการห่อผล นะคะ ตรงนี้ก็สามารถจะทำให้ผลผลิตดีขึ้นนะคะ สามารถจะส่งขายตามท้องตลาดได้ตามปกตินะคะ
นอกจากการแก้ปัญหาเรื่องแมลงวันผลไม้แล้วที่ผ่านมายังได้ให้คำแนะนำเรื่องการป้องกันกำจัดโรคและศัตรูในพืชผักอีกด้วยนะคะนับได้ว่าการดำเนินงานต่างๆในโครงการแปลงสาธิตเกษตรผสมผสานตำบลบึงชำอ้ออำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีแห่งนี้สามารถนำวิชาการทางด้านการเกษตรเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาทางการผลิตให้กับเกษตรกรในพื้นที่ได้อย่างเป็นที่น่าพอใจค่ะ
ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรปทุมธานี มีความปลาบปลื้มปิติยินดีมากนะคะ ได้ได้สนองงานของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะ ที่พระองค์ทรงมีวิสัยทัศน์มองการไกล ทางด้านการเกษตรนะคะ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรปทุมธานี มีความยินดีมากที่ ได้เข้าถึงเกษตรกร ได้เป็นแปลงต้นแบบนะคะ และสามารถจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้กับเกษตรกรได้
คุณผู้ชมคะโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในด้านการพัฒนาการเกษตรที่กระจายอยู่ทั่วประเทศนั้น ถือได้ว่าส่งผลโดยตรงเลยนะคะ ต่อความอยู่ดีกินดีของพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างมากค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะทำให้เกษตรกรนั้นได้มีโอกาสที่จะเข้าถึงแหล่งความรู้ และวิชาการเกษตรได้อย่างถูกต้องค่ะ และนี่ก็คือพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนั่นเองค่ะเอาละค่ะมาถึงช่วงของงานวิจัยที่หลายคนรอคอยกันแล้วนะคะสำหรับงานวิจัยชิ้นนี้ค่ะเป็นงานวิจัยที่ต่อยอดมาจากโครงการวิจัยเรื่องการพัฒนาเทคโนโลยีของการยืดอายุการเก็บรักษามังคุดเพื่อส่งออกทางเรือนั่นเองนะคะติดตามจากน้องบับเบิ้ลได้เลยค่ะในช่วงของงานวิจัยสู่ไร่นาค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม การส่งออกผลไม้โดยการขนส่งทางเรือ ต้องใช้ระยะเวลาหลายวันค่ะ กว่าที่ผลไม้จะส่งตรงถึงมือผู้บริโภคในอีกหนึ่งประเทศ ซึ่งคุณภาพของผลไม้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากค่ะ ในวันนี้บับเบิ้ลจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับเทคโนโลยีในการเก็บรักษามังคุดได้อีกเป็นเดือนเลยนะคะ คือเทคโนโลยีอะไรน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณนิลวรรณลีอังกูลเสถียรผู้เชี่ยวชาญด้านไม้ผลกรมวิชาการเกษตรค่ะ สวัสดีค่ะ ประเทศที่เราส่งออกมังคุดค่ะสำคัญของประเทศไทยคือประเทศอะไรคะ
ตลาดใหญ่ของมังคุดประเทศไทยนะวันนี้คือไม่มีใครสู้ประเทศจีนได้
ค่ะ
นะคะแล้วก็ตลาดรองๆลงมาก็เป็นที่เราวางเป้าหมายว่าอยากจะขยายคือสหรัฐอเมริกา
อืม
แต่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีเงื่อนไขผลไม้ที่จะเข้าไปขายประเทศเขาเนี่ยต้องฉายรังสีสี่ร้อย
ค่ะ อ๋อ
เกรด
ค่ะ
นี่คือโจทย์ใหญ่ที่เป็นงานวิจัยอันนี้ของเรา ว่าจะทำยังไงให้ผลไม้ให้มังคุดที่เราจะส่งไปอเมริกาเนี่ยหลังจากฉายรังสีแล้วคุณภาพยังดี หนึ่ง
ค่ะ
สอง สามารถขนส่งทางเรือได้ นี่คือโจทย์ที่เราทำวิจัย
อืม
สี่ห้า ปีที่ผ่านมา
ปัจจุบันผู้ผลิตอะค่ะมีการจัดการคุณภาพของผลผลิตยังไงคะที่จะส่งตลาดอเมริกาได้
ผู้ส่งออกเขาก็รับซื้อจากเกษตรกรชาวสวนที่เป็น จี เอ พี
ค่ะ
แต่ขั้นตอนนั้นและเวลานี้ก็คือส่งทางอากาศเท่านั้น ค่าใช้จ่ายค่าระวางในการขนส่งทางอากาศเนี่ยกิโลนึงก็ตกประมาณ สองร้อย กว่าบาท นี่เป็นโจทย์ที่เราทำไงเราถึงจะมาขยายมาเพื่อส่งขนส่งทางเรือให้ได้ เพราะ
อืม
ค่าใช้จ่ายในการขนส่งทางเรือเนี่ยประมาณ หกสิบ หกสิบ กว่าบาท ประมาณ หกสิบหก บาท
โอ้โฮต่างกันสองเท่าเลย
ใช่ค่ะ ต่างกันณเวลานี้เราทำให้เราต้องทำงานวิจัยจนกระทั่งได้ขั้นตอนขั้นตอนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็จดอนุสิทธิบัตรไว้
ค่ะแล้วในงานวิจัยชิ้นนี้มีวิธีในการจัดการคุณภาพของมังคุดยังไงบ้างคะ
หลักใหญ่ๆ ปัจจัยที่มีผลกระทบต่อมังคุด มันก็คือคุณภาพเริ่มต้นของมังคุด
ค่ะ
นะคะ หนึ่ง มังคุดจะต้องเก็บเกี่ยวอย่างระมัดระวัง ไม่ตกไม่กระแทกไม่ช้ำ
อืม ค่ะ
หนึ่ง คุณภาพมังคุด
ค่ะ
สอง กระบวนการการจัดการต่างๆ หลังเก็บเกี่ยวมาแล้ว สาม ขั้นตอนบรรจุภัณฑ์สี่อุณหภูมิ ในการเก็บรักษา
ค่ะ
ในการขนส่งไปลงฉายรังสีอันนี้ก็มีทุกอย่างมันปัจจัยร่วมกันหมด
ค่ะ การฉายรังสีผักผลไม้กับการฉายรังสีทางการแพทย์มีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
แตกต่างกันไหมเพราะรังผลไม้เนี่ยเขาใช้แค่สี่ร้อยเกร
ค่ะ
แต่ถ้าฉายรังสีเพื่อฆ่าเชื้อทางเครื่องมือทางการแพทย์นะเป็นกิโลเกรสูงกว่ากันหลายเท่า
อืม แล้วอย่างนี้เรื่องของความปลอดภัยต่อผู้บริโภคเนี่ยค่ะ ผลไม้ที่ฉายรังสีมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคมากแค่ไหน
ไม่มีปัญหาค่ะไม่มีปัญหาเรื่อง
ไม่มีผลกระทบเลย
ไม่มี
ย้อนมาถึงขั้นตอนของมังคุดฉายรังสีที่บอกว่าต้องเริ่มต้นตั้งแต่ที่สวนเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ เรามีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
คือขั้นตอนเนี่ย ต้องทำความเข้าใจกับชาวสวน
ค่ะ
ที่จะร่วมโครงการกับเราว่ามังคุดที่จะมาใช้ในโครงการนี้ต้องเป็นมังคุดระดับไหนหนึ่งคือหนึ่งกิโลห้าคือการเก็บเกี่ยวมังคุดเนี่ยต้องไม่ตกไม่กระแทกไม่ช้ำหูไม่ฉีกขาด
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อันขั้นตอนแรกคือต้องทำความเข้าใจกับเขาแล้วหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย ให้ชาวสวนส่งถึงโรงคัดบรรจุให้เร็วที่สุดภายในหนึ่งวันแล้วถ้าเป็นไปได้ก็คัดสีมังคุดมาเลย
ค่ะ
สีมังคุดเนี่ยจะต้องเป็นสีมังคุด stage สามอันนี้เป็น stage มังคุด
ค่ะ ค่ะ
นะคะ stage ที่จะใช้ได้สำหรับเทคโนโลยีคือ stage สาม
อืม
คือสีนี้สี stage สามสีนี้
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ เมื่อขนส่งมังคุดจากสวนมาถึงที่โรงผลิตแล้วค่ะ
ณขั้นตอนในการศึกษาณปัจจุบันเนี้ยเริ่มต้นที่เราจดสิทธิบัตรเนี่ยเราล้างคลอรีนสองร้อย พี พี เอ็ม เพื่อฆ่าเชื้อ
ค่ะ
แล้วก็มาเคลือบสาร เค เอ็ม แล้วก็เค
เคเอ็ม
เอ็ม คือสารสารอินทรีย์เป็นสารเคลือบผิวมังคุดที่มันช่วยรักษาความสดของผิวมังคุด
คือ ค่ะ อืม
นะคะการศึกษาปีล่าสุดปีห้าหกที่ผ่านมาเนี่ยล่าสุดเนี่ย เราได้ขั้นตอน เราศึกษาต่อยอดงานวิจัยเดิมของเราที่เราจดอนุสิทธิบัตรไว้ก็คือ มีการฆ่าเชื้อโดยใช้น้ำโอโซน นะคะแล้วเคลือบสาร เค เอ็ม
ค่ะ
แล้วเป่าแห้งแล้วก็ใส่ถุง การใช้น้ำโอโซนเพื่อฆ่าเชื้อ ที่ติดมากับผิวเปลือกมังคุดมันมีจะผลมีผลดีในแง่ของการคงความสดและการฆ่าเชื้อปรากฏว่าน้ำโอโซนที่เราได้จากงานวิจัยเนี่ยมันมาทำปฏิกิริยาร่วมกับสาร เค เอ็ม สารเคลือบ เค เอ็ม
อืม
ทำให้ผิวมังคุดโดยเฉพาะหู
ค่ะ หูคือส่วนสีเขียวด้านบน
จะสด ใช่ค่ะ ผลมังคุดอันเนี้ยอยู่ในห้องเย็นมาแล้วยี่สิบสี่วัน
อืม
นะคะอยู่ในห้องเย็นมาแล้วยี่สิบสี่วันหูยังเป็นแบบนี้
ค่ะ
ผ่านขั้นตอนการล้างโอโซนกับเคลือบ เค เอ็ม นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ขั้นตอนในการขนส่งจากโรงแพ็คโรงคัดบรรจุ
ค่ะ
โรง packing ที่เป็น HACCP หรือเป็น จี เอ็ม พี ก็แล้วแต่ต้องใช้รถขนส่งห้องเย็นเท่านั้นที่ควบคุมอุณหภูมิที่ สิบห้า องศาเซลเซียส
ค่ะ
ระหว่างนี้กระบวนการหลังจากขนส่งถึงโรงฉายแล้วเนี่ยใช้เวลาประมาณ ติดขั้นตอนในการติด dose map ในการติด dose meter ในการวัดปริมาณรังสีอะไรต่างๆเนี่ยใช้ประมาณเวลาประมาณสองชั่วโมง
ค่ะ ปัจจุบันการส่งออกมังคุดทางเครื่องบินเนี่ยค่ะ ที่ไปที่อเมริกาต้องใช้ภาชนะบรรจุยังไงบ้างคะ
ณ ปัจจุบันที่ทางกระทรวงเกษตรสหรัฐอเมริกาเนี่ย อนุมัติให้ส่งก็คือเป็นกล่องกระดาษลูกฟูก
ค่ะ
เจาะรูแล้วก็กรุตาข่ายกันแมลง
อืม
บรรจุภัณฑ์นี้เท่านั้น
อย่างเดียวเท่านั้นเลย
อย่างเดียวเท่านั้นสำหรับบรรจุมังคุดส่งเข้าอเมริกาณ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบัน ซึ่งแตกต่างจากบรรจุภัณฑ์ของโครงการวิจัยที่ทำเพื่อยืดอายุการเก็บรักษามังคุดได้เราใช้ตะกร้า
ค่ะ
โปร่งมีฝาปิดแล้วมันข้างในบรรจุถุง ซึ่งมันซึ่งมันต่างกัน
อืม
อันนี้ขั้นตอนนี้เราต้องยื่นไปทาง ยู เอส ดี เอ คือกระทรวงเกษตรสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
เพื่อขอปรับ แพคเกจจิ้งมังคุดเพื่อส่งทางเรือ แต่สิ่งที่เราได้จากงานวิจัยของเราเนี่ยในการที่เราปรับเปลี่ยนแพคเกจจิ้งเป็นเป็นเป็นถุงบรรจุมังคุดแล้วก็ใส่ตะกร้าโปร่งเนี่ยมันมีข้อได้เปรียบก็คือ
ค่ะ
กระบวนการขนส่งที่เราใช้รถขนส่งห้องเย็น เปรียบเทียบกับกล่องกระดาษลูกฟูก
ค่ะ
ที่ปัจจุบันใช้ในการบรรจุมังคุดฉายรังสีเพื่อส่งอเมริกาโดยทางอากาศณปัจจุบัน
ค่ะ
ถุงบรรจุมังคุดของเราในตะกร้า
ค่ะ
ยังมีความเย็นอยู่
อ๋อ ยังสามารถเก็บความเย็นไว้ได้
ใช่ใช่
ค่ะ
ทำให้เนี่ยตรงเนี้ยคุณภาพมังคุดมันจะไม่เสื่อมลงเพราะความร้อนจากการฉายรังสีหรือความร้อนที่เกิดจากความระอุของของบรรจุภัณฑ์ เปรียบเทียบกับกล่องกระดาษลูกฟูกเนี่ยความร้อนในมังคุดในกล่องกระดาษลูกฟูกเนี่ยสูงกว่ากันเราได้จำลองการขนส่งทางเรือในเชิงการค้า
อืม อืม
ฉายรังสีเสร็จ
ค่ะ
เราขนส่งรถห้องเย็นเช่นเดิมกลับไปที่ห้องเย็นที่ทำการเก็บรักษา สิบห้าองศาเซลเซียสเหมือนกันแล้วทำการบันทึกคุณภาพ
ค่ะ
ยี่สิบสี่ วันเป็นยังไง สามสิบ วันเป็นไง สามสิบห้า
ค่ะ
วันเป็นยังไง เราทำอย่างนี้อย่างนี้มาเนี่ยปีนี้เป็นปีห้าเจ็ดเนี่ยเป็นปี ปีที่สาม
อืม ผลเป็นยังไงบ้างคะ
ผลณเวลานี้ที่เรายืนยันก็คือ มังคุดที่เราฉายรังสีในบรรจุภัณฑ์ของโครงการที่เป็นตะกร้าโปร่งบรรจุห้าสิบ ห้าสิบไมครอนในถุงพลาสติกห้าสิบไมครอนเนี่ย
ค่ะ
ฉายรังสีแล้วเนี่ยสามารถจะมีคงคุณภาพได้สามสิบห้าวัน
อืม
เป็นที่ยอมรับในเชิงการค้า
ค่ะ
นะคะในอนาคตที่จะต้องเป็นสเกลใหญ่ก็คือมังคุดเนี่ยจะต้องใช้อย่างน้อยๆเจ็ดตัน
ค่ะ
ในตู้ขนส่งสิบห้าองศาเซลเซียสเนี่ย
ค่ะ
ทางเรือเนี่ยมันต้องใช้อย่างยังต่ำที่สุดเนี่ยต้องประมาณเจ็ดตัน
อืม
ถึงจะคุ้มค่าในการขนส่งแต่ละครั้ง
ค่ะ
ในปีนี้ห้าเจ็ดเนี่ยเราก็เลยพัฒนากระบวนการต่างๆให้มันรวดเร็วขึ้นเพื่อรองรับโอกาสที่จะขยายตลาดในอนาคตว่าถ้าเกิดเป็นเชิงการค้าขึ้นมาต้องทำ process ต้องเอ่อกระบวนการต่างๆจัดการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวเนี่ยให้มันได้เจ็ดตันให้จะพอปิดตู้แล้วก็ส่งทางเรือไปได้เนี่ยจะต้องทำยังไงณเวลานี้เราปีห้าเจ็ดเราทำกระบวนการตรงนี้อยู่
ค่ะ ค่ะ งานวิจัยชิ้นนี้ค่ะ ได้รับความร่วมมือจากตั้งแต่เกษตรกร โรงงานผลิตผู้ประกอบการจนถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไงบ้างคะ
ต้องเรียนให้ทราบเลยนะคะโครงการนี้ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ถ้ากระบวนการต่างๆทั้งหมดไม่ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะโครงการวิจัยโครงการนี้ไม่สำเร็จ อันนี้ต้องขอบพระคุณขอบพระคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้โครงการวิจัยนี้ สามารถจะเป็นประโยชน์เชิงจริงๆในเชิงพาณิชย์
งานวิจัยชิ้นนี้จะต้องจัดการหรือดำเนินการในขั้นตอนอะไรต่ออีกไหมคะ เพื่อให้งานวิจัยชิ้นนี้ค่ะ ประสบความสำเร็จแล้วก็สามารถเผยแพร่ต่อไปได้
จะเรียนข่าวดีเพิ่งสรุปการประชุมเมื่อช่วงก่อนหน้าที่จะมาพูดคุยกันวันนี้นะว่า
ค่ะ
คณะกรรมการสิทธิประโยชน์กรมวิชาการเกษตรได้ ได้เรียนนำเสนอคณะกรรมการของกรมวิชาการเกษตรแล้วว่าจะเผยแพร่เทคโนโลยีอันนี้โดยที่ไม่รับ ค่าธรรมเนียมรายปีไม่รับค่าเปิดเผยคือไม่ต้องจ่ายเงินใดๆทั้งสิ้นกับกรมวิชาการเกษตรมันจะเผยแพร่เป็นพับลิกเผยแพร่เป็นสาธารณะ
ค่ะ อ๋อ
เพื่อให้ทุกส่วนได้เข้าถึงเทคโนโลยีอันนี้นะคะ
ค่ะ เรียกว่าเป็นข่าวดีนะคะ ถ้าพี่น้องเกษตรกรหรือว่าผู้ประกอบการค่ะ สนใจองค์ความรู้นี้ สามารถติดต่อได้ที่ไหนคะ
ติดต่อมาที่สถาบันวิจัยพืชสวนกรมวิชาการเกษตรได้โดยตรงนะคะหรือทำเรื่องถึงอธิบดีกรมวิชาการเกษตรเพื่อขอรับเทคโนโลยีอันนี้ได้นะคะ
ได้ค่ะ สุดท้ายค่ะ อยากให้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรและผู้ประกอบการค่ะ ถึงองค์ความรู้ในการส่งออกมังคุดค่ะ สู่ต่างประเทศค่ะ
ฝากถึงพี่น้องชาวภาคใต้นะคะอยากให้ได้ทำเหมือนภาคตะวันออกงานงานทดลองงานวิจัยต่างๆที่สำเร็จณปัจจุบันนี้ยังใช้มังคุดของภาคตะวันออกคือกลุ่มเครือข่ายมังคุดคุณภาพจันทบุรีแต่ภาคใต้ยังทำไม่ได้เพราะว่าคุณภาพเริ่มต้นภาคใต้ยังยังไม่เทียบเคียงกับทางภาคตะวันออกเพราะฉะนั้นฝากฝากเกษตรกรชาวสวนภาคใต้ทำคุณภาพเริ่มต้นให้ได้และเราจะเดินไปพร้อมๆกันฝากถึงตรงนี้นะเรื่องคุณภาพมังคุดเริ่มต้นนะคะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ การดูแลเอาใจใส่มังคุดนะคะ ตั้งแต่เริ่มเก็บเกี่ยวที่สวนค่ะ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณภาพของมังคุดตั้งต้นนะคะ มีคุณภาพสามารถนำมาส่งออกด้วยวิธีการฉายรังสีได้ประสบความสำเร็จค่ะ และผู้บริโภคที่ประเทศปลายทางนะคะ ก็จะได้รับมังคุดที่มีรสชาติดี คุณภาพดีนั่นเองค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณนิลวรรณ ลีอังกุลเสถียร ผู้เชี่ยวชาญด้านไม้ผลกรมวิชาการเกษตร ที่ได้สร้างสรรค์งานวิจัยดีๆแบบนี้เพื่อขยายตลาดผลไม้ไปยังต่างประเทศสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะเทคโนโลยีจากงานวิจัยนั้นถือได้ว่าเป็นวิธีที่สามารถลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในการขนส่งมังคุดนะคะแล้วก็ยังช่วยยืดอายุการเก็บรักษามังคุดให้ยาวนานค่ะเพื่อที่จะเพียงพอสำหรับการขนส่งทางเรือแล้วก็จำหน่ายสู่ตลาดด้วยนะคะและที่สำคัญเลยค่ะผู้บริโภคในสหรัฐอเมริกาก็ให้การยอมรับกับคุณภาพและความปลอดภัยของมังคุดฉายรังสีด้วยนะคะก็นับได้ว่างานวิจัยนี้ค่ะเป็นการเพิ่มช่องทางในการกระจายผลผลิตมังคุดออกสู่ตลาดต่างประเทศได้อย่างมากทีเดียวละค่ะ
สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้เรื่องเล่าข่าวเกษตรมีหลากหลายเรื่องราวทางการเกษตรมาฝากคุณผู้ชมนะคะ เริ่มกันที่งานวันนักประดิษฐ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีค่ะ ภายในงานมีการจัดแสดงสิ่งประดิษฐ์จากหน่วยงานต่างๆ อีกทั้งยังมีพิธีมอบรางวัลสภาวิจัยแห่งชาติด้วยนะคะ ซึ่งสถาบันวิจัยเกษตรวิศวกรรม กรมวิชาการเกษตรก็คว้ามาสองรางวัลค่ะ คือรางวัลผลงานประดิษฐ์คิดค้นระดับดีเด่นเรื่อง จอบหมุนสับกลบใบอ้อยและพรวนดินกำจัดวัชพืชสำหรับรถแทรกเตอร์ขนาดกลาง และรางวัลประเภทเกียรติคุณเรื่องชุดเครื่องมือแปรรูปมัคคาเดเมียค่ะ ซึ่งทางรายการก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มากันที่อีกหนึ่งข่าวค่ะ สถาบันวิจัยพืชสวนกรมวิชาการเกษตรจัดการประชุมระหว่างประเทศ คณะทำงานกาแฟอาเซียนครั้งที่ สิบ และคณะทำงานชาอาเซียนครั้งที่ เก้า หรือ The tenth Meeting of the National Focal Point Working Group on Coffee และ The ninth Meeting of the National Focal Point Working Group on Tea
ตอนนี้กาแฟเมืองไทยเราเนี่ยนะครับก็มีพื้นที่ปลูกค่อนข้างจะลดลงนะครับแล้วก็ตัวผลผลิตเองณปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากสภาพแวดล้อมที่แปรปรวนตามที่เป็นข่าว ก็ทำให้ผลผลิตกาแฟเนี่ยค่อนข้างจะลดลงเป็นจำนวนมากนะครับส่งผลให้ณปัจจุบันจะต้องมีการนำเข้ากาแฟเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปีกายนะครับอันนี้เป็นสถานการณ์ในภาพรวมของกาแฟไทยโดยเฉพาะกาแฟโรบัสต้าครับสำหรับการนำเข้ากาแฟโรบัสต้าในเมืองไทยเนี่ยเราจะให้หลีกเลี่ยงไปเข้าประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับเป็นต้นไปทั้งนี้เพื่อที่จะให้หลีกเลี่ยง การนำเข้ากาแฟที่ที่จะไปกระทบกับผลผลิตของเกษตรกรในเมืองไทยนอกเหนือจากช่วงระยะเวลาแล้วเนี่ยได้ได้กำหนดปริมาณการนำเข้าให้ค่อยๆทยอยนำเข้าตามความสามารถของโรงงานอุตสาหกรรมในการแปรรูปนะครับเพื่อที่จะลดผลกระทบโดยตรงกับปริมาณสต็อกของกาแฟในภายในประเทศนะครับ
คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าการพัฒนาเทคโนโลยีการยืดอายุการเก็บรักษามังคุดเพื่อการส่งออกทางเรือไปยังประเทศใด หนึ่ง สหรัฐอเมริกา หรือ สอง ประเทศจีน ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร กรมประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ สำนักงานเลขานุการกรม กรมวิชาการเกษตร เขตจตุจักร กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาที่ถามว่าไม้ผลสามารถแบ่งออกเป็นกี่กลุ่ม คำตอบก็คือ สาม กลุ่มนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดีสองท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการนะคะ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับผู้โชคดี ห้า ท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละหนึ่งเล่ม มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะความสำเร็จของโครงการศึกษาและพัฒนาการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวที่มีผลต่อคุณภาพและการเก็บรักษามังคุดฉายรังสีสำหรับส่งออกทางเรือไปยังตลาดสหรัฐอเมริกาที่เรานำเสนอกันในวันนี้นะคะถือเป็นผลสำเร็จค่ะที่มาจากความร่วมมือจากหลายฝ่ายด้วยกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มพี่น้องเกษตรกรค่ะที่มีความเห็นพ้องต้องกันนะคะให้มังคุดของไทยนั้นไปถึงตลาดแดนไกลด้วยคุณภาพและได้มาตรฐานค่ะเพราะว่าสิ่งที่จะบอกว่าตลาดของมังคุดฉายรังสีสำหรับส่งออกไปต่างประเทศนั้นจะยั่งยืนได้หรือไม่อย่างไรนะคะก็อยู่ที่การบริหารจัดการภายในของกลุ่มพี่น้องเกษตรกรนั่นเองค่ะที่จะต้องร่วมมือกันค่ะวางแผนในเรื่องของการผลิตและการจัดการเรื่องของคุณภาพหลังการเก็บเกี่ยวให้ได้ตามคำแนะนำนั่นเองนะคะและทั้งหมดนี้แหละค่ะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรค่ะสัปดาห์หน้านะคะกลับมาติดตามเรื่องราวทางการเกษตรได้ใหม่วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมค่ะสวัสดีค่ะ
ดินน้ำแดดปุ๋ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะ
ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเราจะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง